พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ถ้าทำได้อย่างนี้ได้ผลอย่างสมค่าปรารถนา แล้วโยมกลับไปพยายามทำให้ได้เดินจงกรมให้ช้าๆขวา ย่างหนอหยุด แล้วก็ซ้ายย่างหนอหยุด แล้วถึงจะขวามันได้จังหวะ จะได้รู้ว่าจิตมันกี่ดวง และรูปนามขันธ์ห้าเป็นอย่างไรดูที่เท้าอย่าไปดูตรงโน้น บางแห่งก็สอนดูตรงโน้นหลับตาเดินมาใช้ได้เนี่ย โยนหนอห้าครั้งก็ ตั้งสติไว้ ให้สติอยู่กับจิตให้ได้ ถ้าจิตอยู่กับสติมาไหนโยมจะเกิดปัญญาตอนนั้น ถ้าโยมไม่มีปัญญาขาดสติ รับรอง ทำอะไรไม่ได้ผลเลย แล้วไม่รู้ว่าลูกจะเรียนอะไร บางคนเนี่ยลูกติดยาบ้าลูกเป็นโรคเอดส์ พ่อก็ไม่เอาไหน คุณแม่มานั่งกรรมฐานสวดพาหุมกา ตลอดเลย และแผ่เมตตา สามีกลับบ้านเลิกดื่มสุรา เลิกเล่นการพนัน เลิกเจ้าชู้ มาช่วยทางแม่ บ้าน เพราะฉะนั้นความดีอันนี้ทำให้สามีเกรงใจ ถ้าหากว่าเราไปตามนะโยมนะเขาเจ้าชู้ไปตามไปด่าไม่มีใครเขาเกรงใจหรอกมีแต่ราคาตก สามีเจ้าชู้ไปอย่าไปด่าอย่าไปว่า ว่าแล้วราคาเราตก ราคาเราก็แหมราคาแพง พอไปด่าเขาเข้าปั๊บราคาตกทันที แล้วเขาก็จะไม่กลัวเราด้วยไม่เกรงใจ เราไม่พูดถึงเลย เขาจะชอบใครก็ปล่อย อย่าไปตามเอาคนชั่วเข้าบ้าน เราก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขกัน ลูกเราจะดีหมดเดี๋ยวความเกรงใจก็จะเกิดขึ้น
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง